นิทานก่อนนอนเรื่องหมาจิ้งจอกกับองุ่น
Play friends.
เช้าวันหนึ่ง หมาจิ้งจอกผู้แสนสดใสเดินเล่นในป่าใหญ่ มันหิวมากและกำลังมองหาของอร่อยกิน ท้องหมาจิ้งจอกร้องจ๊อกจ๊อก หิวจังเลย แบบนี้ต้องหาอะไรกินซะแล้วสิ ทันใดนั้นเอง หมาจิ้งจอกเห็นพวงองุ่นสีม่วงสดใสห้อยอยู่สูง มันน้ำลายไหลและอยากกินพวงองุ่นหวานๆ หมาจิ้งจอกพูดกับตัวเองว่า ว้าว ดูองุ่นสิ น่ากินจังเลย ต้องหวานฉ่ำมากแน่ๆ เจ้าหมาจิ้งจอกกระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พวงองุ่นก็ยังอยู่ไกลเกินเอื้อม มันเริ่มเหนื่อยและท้อ โอ๊ย ทำไมกระโดดไม่ถึงสักทีนะ องุ่นก็อยู่แค่นี้เอง เจ้าหมาจิ้งจอกจึงเดินไปหยิบกิ่งไม้ยาวมาเขี่ยพวงองุ่น แต่มันก็ลื่นล้ม กิ่งไม้ก็หัก และทำให้ขามันบาดเจ็บเล็กน้อย โอ๊ย เจ็บจังเลย ทำไมมันยากแบบนี้นะ องุ่นนั่นฉันจะต้องกินมันให้ได้ ในที่สุดหมาจิ้งจอกก็นั่งลงและถอนหายใจ เฮ้อ องุ่นนั้นต้องเปรี้ยวมากแน่ๆเลย ฉันไม่อยากกินแล้ว หมาจิ้งจอกลุกขึ้นเดินจากไปด้วยความรู้สึกเสียดาย และก็ปลอบใจตนเอง ไปดีกว่า ยังไงก็ไม่อยากกินองุ่นเปรี้ยวนั้นอยู่แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเมื่อเราไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เราอาจจะพูดว่า ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วบางครั้งเราก็แค่เสียใจเท่านั้นเอง